สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปสาธิตการติดตั้ง Mutrux Roller Lid ครับ ในคลิปนี้ครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ในส่วนของการติดตั้งเตรียมบนตัวรถยนต์ครับ ส่วนที่2ครับคือการเตรียมชิ้นส่วนอุปกรณ์ Mutrux Roller Lid ครับ ในส่วนของการติดตั้งบนตัวรถยนต์นั้นมี 5 ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนที่1ครับนั่นก็คือการเจาะรูระบายน้ำบริเวณ liner นะครับ ขั้นตอนที่2ครับคือการตัดฝาท้าย liner ขั้นตอนที่3ครับคือการ wiring สายไฟเพื่อเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Center Lock ของรีโมทรถยนต์นั่นเองครับ ส่วนขั้นตอนที่4ครับคือการติดตั้งขายึดทั้ง 4 จุด เพื่อเตรียมติดตั้งชุด Roller Lid ของ Mutrux ครับ และส่วนสุดท้ายครับก็เป็นการติดตั้ง Final Plate ก็เป็นอันจบงานแล้วครับผม และในส่วนของชิ้นส่วนของ Mutrux Roller Lid นะครับ ชิ้นส่วนแรกครับ Main Plate Housing ครับ ชิ้นส่วนที่2ครับคือ Rail Top ทางด้านซ้ายและด้านขวาครับ และชิ้นส่วนที่3ครับคือ Cover ของ Housing และชิ้นส่วนที่4ครับคือ Final Plate ครับมีแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นเองครับ ขั้นตอนที่1ครับจับเอา Main Plate ครับใส่เข้ากับ Rail Top ทางด้านซ้ายและด้านขวาครับ ขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับที่ให้มาในชุดของ Mutrux Roller Lid ครับ ทั้ง 2 จุดด้วยกัน ดำเนินการเจาะ liner ทั้ง 4 จุดเพื่อเตรียมติดตั้งท่อระบายน้ำฝน ดำเนินการขันสกรูออกเพื่อเตรียมติดตั้ง Final Plate ดำเนินการกรีด liner บริเวณหัวมุมท้ายกระบะเพื่อเตรียมติดตั้ง Final Plate ดำเนินการติดตั้ง Final Plate เข้ากับฝาท้าย liner หลังจากนั้นขันสกรูให้เรียบร้อยตามตำแหน่งรูเดียวกัน ขั้นตอนการ wiring สายไฟนะครับเพื่อเชื่อมต่อสัญญาณ Center Lock กับรถยนต์ครับนำเอาสายสัญญาณของ Mutrux Roller Lid นะครับทั้ง 2 เส้นนี้ ต่อเข้ากับสล็อตซ้ายและขวาของกล่องเพื่อเชื่อมสัญญาณ Center Lock ครับ ติดตั้งชุดขายึดทั้ง 4 ตำแหน่งครับเพื่อเตรียมติดตั้งชุด Roller Lid ของ Mutrux ครับ สำหรับอุปกรณ์ในการยึดติดนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้เพื่อให้เหมาะสมกับส่วนความสูงของกระบะ แล้วก็ยังสามารถปรับซ้ายขวาเพื่อให้ได้ความเหมาะสมในการติดตั้ง Roller Lid ครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Main Plate นะครับเข้ากับ Rail Top เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำชุด Roller Lid ของ Mutrux เข้าติดตั้งที่ท้ายกระบะกันครับ เราดำเนินการ wiring สายไฟนะครับเพื่อเชื่อมต่อระบบ Center Lock ครับ ซึ่งในระบบเนี่ยก็จะให้มาเป็นพอร์ตสำเร็จรูปแบบนี้เลยครับ ติดตั้ง รางสายไฟ นะครับ ดำเนินการยิงซิลิโคนรอบบริเวณกระบะ เสร็จแล้วครับขั้นตอนการติดตั้ง Roller Lid จาก Mutrux ครับ